คะมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย
ทานสม่ำเสมอไหม อืม
ปริมาณ
ค่ะ
เราบอกว่าเริ่มต้นต้องรับประทานเท่าไหร่
ค่ะ
แต่คุณประหยัด ไม่เอา เริ่มทีละน้อย เนาะแล้วก็ใช้กินมั่งไม่กินมั่ง เข้าใจเนาะ
อืมพวกแบบเป็นคุณหมอจ่ายยาเองเขาบอกให้ทาน3ไม่เอาอ่ะฉัน2ก็พออ่ะพวกเนี้ยนะคะ
เนาะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะไปเปรียบเทียบกับพวกที่เขามาแชร์ประสบการณ์ไม่ได้พวกที่มาแชร์ประสบการณ์ในไลฟ์หรือว่าในเพจของเราเนี่ยเขาจะรับประทานครบถ้วนอย่างน้อืย 6แคปซูลต่อวัน
อ ม อืม
แบ่งเป็น2มื้อตามนี้เลยเนาะ3แคปซูลแล้วก็ค่อยลดลงมาเหลือ2แคปซูลหลังจากผ่านไป2เดือนแล้วก็เหลือ1แคปซูลต่อมื้อได้ทีนี้มาดูรายละเอียดกันตามนี้
ค่ะ
สม่ำเสมอนะตรงเวลาทุกวันนะคะก็คือตามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อต้องตรงเวลาด้วยเหรออาจารย์
หมายถึงว่าก็ไม่ต้องถึงกับตรงนั้นเป๊ะแต่ถ้าทำได้มันก็นึกถึงออกไหมว่าของเวลามันเข้าสู่ร่างกายเราแล้ว
อ๋อ
มันก็ไปรันทำงานใช่ไหม
โอ
พอเสร็จ้แล้วพอมันรันทำงานหมดแล้วพอเราเติมเข้าไปมันก็จะครบไซเคิลครบรอบมันก็ไปทำได้ดีนึกออกไหม
โอ้ อันนี้เป็นวิธีทำให้คุ้ม
<laughs> แต่ถ้าสมมติไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันเนาะ
อื
เช่นเช้าลืม
ม
โอเคกลางวันก็ได้เย็นก็ได้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปสตาร์ทใหม่
อืม โอ้อย่างนี้เทคนิคถ้าคุณทาน6
เนาะ เนาะ
โมงเช้า6 โมงเย็นแล้วแบบมีวินัยสม่ำเสมอแบบนั้นตอนท้องว่าง
ใช่
รับรองคุ้มค่ะได้ผลเต็มแม็กซ์เลยนะคะ
นะคะ ค่ะถ้างั้นคุณรู้เตือนอีกทีหนึ่งเลยค่ะว่า 2เดือนแรกควรทานเท่าไหร่
ค่ะ สองคนเดือนแรกก็คือ3แคปซูลหรือ2แคปซูลก็ได้แต่เช้าและเย็นนะคะ
ขึ้นกับน้ำหนักตัว
ใช่ค่ะ
ที่เว้นช่องเอาไว้ว่า2แคปซูลเช่นถ้าหนักไม่ถึง50กิโลเนี่ยเอาแค่2แคปซูลเช้าเย็นก็พอ
อ๋อ
แต่ถ้าเกินนั้นตัวเริ่มตัวใหญ่แล้วก็เริ่มเป็นสัก3แคปซูลเช้าเย็น
อืม แล้วถ้า 100กว่าล่ะคะ
เนาะ <laughs> มากกว่าก็เอาแค่ 3ก็แล้วกันอย่าถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
กินสี่ไหมคะ ค่ะโอเคจากนั้นเดือนที่3ลดได้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเดิมทาน3ก็ลดเหลือ2
อือฮึ
แต่ถ้าเดิมทาน2อยู่แล้วก็อย่าเพิ่งรีบลดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะ
ยังทาน2ต่อไปนะคะแล้วก็เดือนถัดไปคือเดือนที่4
อ่าฮะ
5 6เนี่ยอาจจะประหยัดลดลงมาเหลือแค่1แคปซูลเช้าเย็นได้ค่ะ
ได้แต่ทั้งหมดตรงนี้ให้สังเกตตัวเองดูเนาะว่าเราผุมากแค่ไหน
อืม
ถ้าเราผุไม่มากก็คือ3แคปซูลเช้าเย็นสัก2เดือนนี้ได้ แต่ถ้าปรากฏว่าถ้าผุมามากแล้วได้ขอเป็นสัก3เดือน4เดือนแล้วค่อยลดค่อยปรับ
อืม อาจารย์เกี่ยวไหมคะสมมุติถ้าช่วงนี้เราแบบว่าอดหลับอดนอนใช้ร่างกายเปลือง
อือฮึ
เราก็ควรจะทาน3เนาะ
ใช่ใช่อันนั้นก็คือหลังจากที่เราปรับโดสเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
โอเคบางช่วงเราใช้ร่างกายหักโหม
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จักกลับมาปรับ ทานเยอะขึ้นได้ไม่เป็นไร
อืม แหม
นะคะเดี๋ยวคุณตอนท้ายคุณอุ๊ก็จะมีเทคนิคดีๆแนะนำให้ทานฟรีไปตลอด
โอเคค่ะ
นะคะ
เอาล่ะ
ค่ะนะคะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
ถัดมา